สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับแผงจรพระเครื่องก็มาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วพี่นะสำหรับแผงจรรอบนี้ก็นะครับจับคู่เหมือนเดิมพี่นะครับองค์ละสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับพระถึงจะไม่มากมายเท่าไหร่นะครับแต่บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับใครที่เข้ารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับพี่ๆต้องการองค์ไหนหรือจะรวมองค์ไหนพี่นะสายด่วนสายตรงเข้ามาเลยนะครับนะอย่างรวดเร็วทันใจนะครับก็ใครไวใครได้พี่นะครับช่วงชิงจังหวะกันเอาครับพี่นะครับเจ้ายุทธภพวันนี้นะครับมาเริ่มเลยแล้วกันรายการแรกนะครับรายการแรกเอาเป็นเหรียญได้ไหมพี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญของเอ่อน่าจะเป็นของหลวงพ่อดิ่งไหมแต่เป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์หน้าหนุ่มอ่ะเอาละพี่เอ้ยนะนะไม่เคยไม่เคยเจอเจอนะนับอำเภอบางประกงครับพี่นะครับหลวงพ่อดิ่งบางวัวนะครับด้านหลังครับพี่สองสี่แปดหนึ่งนะครับตัวยันสวย สองสี่แปดหนึ่ง อันนี้ตัวยันสวยจริงพี่ นะครับเอา สามร้อยคู่ละสี่ร้อยนะครับง่ายๆสั้นๆพี่นะครับแล้วก็เหรียญนี้สำหรับเหรียญนี้นะพี่นะผิวพรรณเดิมๆเลยพี่เหรียญหลวงพ่อทองมาถาวโรครับพี่ เนี่ยเหรียญพ่อทองมาถาวโรนะครับสองห้าสามสองครับพี่ล้านนะพี่นะครับอ่าอุดมทรัพย์โอ้โหเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาตินะครับน่าเก็บน่าศึกษาและน่าสะสม สามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญเด็ดเหรียญดังในพี่นะหลวงพ่อเพิ่ม นะครับเหรียญลูกไข่หลวงพ่อเพิ่มครับพี่หุยผิวพรรณหิ่งหิ่งดูง่ายสบายตานะครับอ่าผิวพรรณหิ่งดูง่ายสบายตา อ่าด้านหลังครับพี่สองห้าหนึ่งแปด นะครับสองห้าหนึ่งแปดครับพี่วัดอะไรนะวัดสัพเพเชิญเหรอนะครับอ่านครปฐมครับพี่นครปฐมนะจ๊ะเอาสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับนครปฐมสามร้อยคู่ละสี่ร้อยนะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดถุงซีนออกให้ดูนะครับอ่าตัดถุงซีนออกให้ดูพี่ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ก็น่าจะเป็นปีอันนี้ครับพี่หนึ่งสี่ทับหนึ่งห้านี่พี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่นะครับปีหนึ่งห้าเนื้ออัปปาก้าสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋านะครับสวยแบบนี้นะครับสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงินหนึ่งห้าเนื้ออัปปาก้านะครับตามต่อเลยพี่นะครับยอดธง นะครับยอดธงองค์นี้นะพี่นะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อชินนะครับเนื้อชินตรงนี้สวยจริงนะเห็นไหมพระยอดธง นะครับองค์นี้ต้องใช้คำว่าเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นธรรมชาตินะพี่นะเนื้อชินเขาแห้งแห้งแล้วมีความเก่าเนี่ยครับไม่ใช่แห้งธรรมดาพี่นะแห้งแล้วมีความเก่านะครับด้านหลังอาจจะขึ้นคราบไข่คราบฝ้านะครับนะอาจจะส่องและมองไม่เห็นบ้าง นะครับอาจจะส่องและมองไม่เห็นบ้างครับพี่เอาสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับกูบางกระจะปะนะครับอันนี้ก็ต้องลองสอบถามเขาอีกทีนะพี่นะผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับอ่าองค์นี้เลยพี่นะองค์นี้จะเป็นอ๋อเขาเรียกว่ารูปหล่อปั๊มนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรมวัดช่องแค เห็นไหมวัดช่องแค นะครับรูปหล่อปั๊มอ่าด้านหลังครับพี่นะดูด้านหลังดูตัวหนังสือนี่ <coughs> นะครับยี่สิบสองมีนาปีหนึ่งสองนะครับยี่สิบสอง มีนาปีหนึ่งสอง พระลึก แผ่นปั๊มหลวงพ่อพรมวัดช่องแคพี่นะครับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้มีให้เห็นแล้วนะครับนะเก็บกันหมดเอาสามร้อยคู่ละสี่ร้อยนะครับ ซิวรีครับพี่อันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมวัดระหัดไร่ครับพี่ปอนทองเดิมๆนะครับนะเนื้อผงพายกุมารครับพี่หลวงปู่ทิมวัดระหัดไร่นะครับนะองค์นี้พระได้ได้ความโดดเด่นได้ความสวยนะครับได้ความโดดเด่นได้ความสวยได้ความเก่าและแห้ง นะครับด้านหลังครับพี่นี่ดูค่าปอนทองนะพี่นะและดูเม็ดมวลสาร เห็นไหมดูค่าปอนทองและดูเม็ดมวลสาร อันนี้เหมือนจะมีเอ่อจีวรนะครับนะเหมือนมีเศษจีวรติดมาด้วย ปู่ทิมวราชไล่พี่ ธรรมดาเราไม่ชอบอยู่แล้วเราชอบแบบอะไรที่แบบ option เยอะๆดูดิพร้อมแขวนพร้อมใช้นะนะพร้อมแขวนพร้อมใช้นะสามร้อยคู่ละสี่ร้อยนะครับสามร้อยคู่ละสี่ร้อยแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับเป็นไม้แกะไหมใช่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นไม่ไม้แกะน่าจะเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะซึ่งเขาเลี่ยมไว้นะครับนะนี่ครับพี่นี่นี่นี่ชานหมากเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยนะชานหมากเนี่ยเนี่ยแล้วตรงนี้นะพี่นะน่าจะเป็นเนื้อดินนะ ในความคิดส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อดินนะครับเลี่ยมวินเทจมาเลยอะ หรือเป็นเนื้อชานหมากนะครับอันนี้น่าน่าคิดน่าวิเคราะห์นับเอาสามร้อยคู่แล้วสี่ร้อยนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยปิดตาหลวงปู่โตจัมโบ้นะครับพระปิตาหลวงปู่โตจัมโบ้นี่เนื้อโหดเนื้อสวยเนื้อเป็นธรรมชาติครับพี่ร่องนิ้วสวย นะครับร่องนิ้วสวย เอาแล้วนะครับนี่ดูด้านหลังนี่อันนี้เป็นหลังยันห้านะครับหลังยันห้าพระสวยจริงพี่นะครับหลวงปู่โต วัดประดู่ชิมพี นะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีองค์นี้นะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมเลี่ยมธรรมชาติสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับไม่จัดได้ไงล่ะพี่นะครับหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกในพี่ดาเหรียญหล่อรุ่นแรก นะครับเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะครับนะเนื้อสวยสวยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับร่องรอยการหล่อโบราณนะครับน่าจะเป็นเหรียญเอ่อเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับนะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกดูตัวยันด้านหลังดูความเก่าความแห้งดูคราบสาที่ขึ้น คือขึ้นแบบเป็นธรรมชาติอยู่แล้วพี่เอาสามร้อยคู่ละสี่ร้อย สามร้อยคู่ละสี่ร้อยนะครับเทวรูปช้าง นะครับเทวรูปช้างโอ้โหเนื้อสวยจริงดูเนื้อเนี่ยนะครับเทวรูปช้าง เห็นไหมเทวรูปช้าง นะครับเทวรูปช้างนี่ธรรมดาที่ไหนพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมดูเนื้อดิเทวรูปช้างนะครับเอ่อเทวรูปองค์นี้นะครับนะเป็นช้างสามเสียน นะครับเป็นช้างสามเสียนและได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติได้เก่าเลยพี่นะผิวพรรณแห้ง ผิวพรรณแห้งและหิ้ง เห็นไหมได้เก่าและได้ธรรมชาติเอางี้แล้วกันพี่องค์นี้เอา สามร้อยคู่ละสี่ร้อย นะครับสามร้อยคู่ละสี่ร้อยแล้วก็พระปิตานะครับซึ่งเป็นพระปิตาของสายวัดสะพานสูงนะนะลงรักปิดทองไว้นะลงรักปิดทองไว้สายวัดสะพานสูงครับพี่นะครับองค์นี้เนื้อสวยสวยพี่มาพร้อมเลี่ยมพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับมาพร้อมเลี่ยมพร้อมแขวนและพร้อมใช้นะครับดูด้านหลังครับพี่นะครับด้านหลังก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีความเก่าความแห้งนะครับก็จะมีความเก่าความแห้ง เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย ย่นเลยอะแนวรักดำๆนี่ย่นเลยพี่ เอาแบ่งปันกันไป แนวนะเออแบ่งปันกันไปพี่เอาสามร้อยคู่แล้วสี่ร้อยนะครับแล้วก็นี่เลยแนวสำหรับองค์นี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบครับพี่นะเป็นตะกรุดฝาบาทไหม น่าจะเป็นตะกรุดฝาบาทนะ หลวงพ่อทบ เนี่ย แนวสองกษัตริย์พี่ จะมีตะกั่วแล้วก็เป็นแผ่นทองเหลืองใช่ไหมทองฝาบาทไหม เนี่ยดูเนื้อเนี่ย เนี่ยเห็นไหม พี่ดูการม้วนเนี่ย อ่าพี่ดูการม้วนดูการใช้เนี่ย อ่าดอกนี้เอา สามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับตะกรุดนะพี่นะสามร้อยคู่ละสี่ร้อยแล้วก็ปิตาครับพี่นี่เป็นพระปิตาอ๋อบานเย็นไหมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะเออหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ อ่าปู่เอี่ยมวัดหนังเอาสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับปิตาบานเย็นแล้วก็อุปคุตอุปคุตนี้สวยมากครับพี่อุปคุตหล่อโบราณนะครับอุปคุตเนื้อนี้นะพี่นะเป็นอุปคุตที่มีความ ความเก่า นะครับนะเป็นอุปคุตที่มีความเก่าความสวย สง่า เนี่ยเก่า สวยสง่านะครับนะเนื้อธรรมชาติเนื้อเดิมเขาดีจังเลยพี่เห็นไหม เอาสามร้อยคู่แล้วสี่ร้อย แล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่หลังหนังสือตัวทอด้านหน้าเห็นไหมหลังหนังสือครับพี่อันนี้มีตัวทอนะนะครับลมดำแห้งสนิทมิดสายเลยพี่นะครับด้านหลังอ่าองค์นี้นะพี่นะสวยเห็นไหมพระมันเขาเรียกอยู่ในอยู่ในฟอร์มเดิมอ่ะ ใช่ไหมพระอยู่ในฟอร์มเดิมแบบนี้พี่เนี่ยไม่จัดได้ไงสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับลมดำแห้งๆลมดำสวยๆดำเดิมๆในราคาเบาๆกระชับมิตรวันนี้สามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับ สามร้อยคู่ละสี่ร้อยองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นอ่าสายใต้พ่อท่านคล้ายหรือเปล่าเนื้อชานหมากนะครับอ่าเนื้อชานหมากหรือเปล่าพี่ อันนี้ก็น่าวิเคราะห์นะฮะสำหรับองค์นี้ดูเนื้อดิเป็นเนื้อชานหมาก น่าวิเคราะห์ นะครับเอาสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับ แล้วก็เหรียญครับพี่นี่เหรียญพ่อท่านคล้ายเลย นะครับเหรียญพ่อคล้ายด้านหลังจะเป็นพ่อพ่อเฟื่อง นะครับเนี่ยเออพ่อเฟื่องพ่อคล้ายพ่อเฟื่องเอาสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาท เห็นไหมพ่อคล้ายพ่อเฟื่องพี่สามร้อยคู่ละ สี่ร้อยบาทนะครับ เอ่อแล้วก็ตะกรุดอันนี้พี่นะครับตะกรุดนี้ตะกรุดเก่านะครับนะซึ่งเป็นตะกรุดเขาเรียกว่าตะกรุดร้อยแปดไหม สามกษัตริย์ไหมเนี่ยอันนี้จะเป็นทองเหลืองอันนี้แล้วเงินทองนาคไงเนี่ยอันนี้เป็นทองเหลืองไหมอันนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมอันนี้น่าเป็นทองแดงนะนะครับเขาตีว่าเป็นสามกษัตริย์นะเนี่ย เก่าพี่นะอันนี้คาดมาแบบเดิมๆเลยนะดูดิ เนี่ย มีรอยจานพี่ไม่ใช่ไม่มีนะมีรอยจานแล้วดูการแขวนการใช้นี่อันนี้ใช้คายเอวเลยนะนะครับนี่ดูเนี่ยร่องรอยการแขวนการใช้ผึกก็คือว่าผ่านศึกสงครามอย่างโชคโชนนะครับผ่านศึกสงครามอย่างโชคโชน สำหรับชุดนี้นะชุดนี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับคือน่าใช้พี่นะครับนะนี่คือเขาแขวนเขาใช้งานจริงนะครับนะแขวนใช้งานจริงแล้วก็เชียร่าดีโดจีตรงนี้ ชินราช นะครับอินโดจีนนี่เนื้อสวย นะครับต้องยอมรับเขาเลยว่าองค์นี้นะครับเนื้อเขาสวยจริง พิมพ์ต้อ นะพิมพ์ต้อดูการต่อโค้ดเนี่ย พิมพ์ต้อและพี่ดูการต่อโค้ดเนี่ย สวย นะครับสวยเป็นธรรมชาติ เห็นไหมดูร่องรอยการต่อโค้ดนะครับสวยและเป็นธรรมชาติ เอ่อสังคตินะพี่นะเห็นไหมเห็นสังคติไหม คือนูนเด่น นะครับเออคือนูนเด่น คือบางอย่างนะพี่นะนะบางทีอาจจะให้พี่ๆแบบว่าได้พิจารณากันเต็มที่นะครับ เห็นไหมขู่โค้ดสุดยอดเลยเนี่ยสามร้อยคู่ละสี่ร้อยนะครับพลาดแล้วพลาดเลยใครไวใครได้เนี่ยเออใครไวใครได้พี่นะครับสำหรับองค์นี้องค์ต่อไปครับพี่นะครับนะเหรียญหล่อเอ่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน นะครับนะเหรียญหล่อหลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวน ถ้าดูเนื้อเนี่ย วัดบางน้ำวน นะครับสำหรับวัดบางน้ำวนตรงนี้นะครับเป็นเอ่อต้องใช้คำว่าตะไบเดิมพี่ตะไบเดิมตะไบแห้งตะไบเก่าอยู่แล้วนะวัดบางน้ำวนพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อรอดนะหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน เอาสามร้อยคู่แล้วสี่ร้อยบาทพี่นะปู่รอดวัดบางน้ำวนนะอันนี้เก่าแน่นอนพี่เก่าถึงยุคนะครับเออเก่าถึงยุคครับพี่นะครับหลวงปู่โต สำหรับหลวงปู่โตนี้น่าจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับพี่มวลสารมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับรุ่นสร้างโรงเรียนไหมสร้างอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับน่าจะใช่นะเดี๋ยวดูด้านหลังดินี่ไงอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับก็จะมีตาช่างแล้วก็เป็นรูปช้าง นะครับมีตาช่างแล้วก็เป็นรูปช้างครับพี่อนุสรณ์สร้างโรงเรียน คือได้ได้ธรรมชาติแน่นอนนะครับนะนี่คือหลีกหนีไม่พ้นได้ธรรมชาติแน่นอนนะครับอนุสรณ์สร้างโรงเรียนเอาสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับหลวงปู่โตแล้วก็นี่จะเป็นพระกิ่งแนวนะเออนี่จะเป็นพระกิ่งของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่แนวพระกิ่ง พ่อเงินวัดดอนยายหอม เอาสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับ อ่าหล่อโบราณอีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้จะเป็นหล่อโบราณของ เอ่อพระเจ้าตากนะครับเออพระเจ้าตากครับพี่หล่อโบราณ หล่อเก่า นะครับหล่อโบราณคือก็ต้องใช้ว่าหล่อเก่าหล่อธรรมชาติ นะครับนะเออหล่อเก่าหล่อธรรมชาติ หล่อโบราณครับพี่ นะครับอันนี้จะเป็นเอ่อพระเจ้าตากอันนี้เจ้าคุณศรีสน สามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับ สามร้อยคู่ละสี่ร้อยแล้วก็เหรียญ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเดี๋ยวดูให้นะพี่นะนะวัด เออวัดควรอะไรนะ วัดควรฝาละมีพัทลุงรุ่นสอง แท้เลยแท้ดูง่ายเลยสามร้อยคู่ละ สี่ร้อยบาทนะครับสามร้อยคู่ละสี่ร้อยนะครับแล้วก็ องค์นี้จะเป็นเอ่อหลวงพ่อหง นะครับนะหลวงพ่อหงครับพี่วัดอะไรนะวัดช่วงด่าน แนววัดช่วงด่านก็ไม่เคยเจอเหมือนกันพี่แนวเออเราก็ไม่เคยเจอเหมือนกันพี่ยกช่อฟ้าในวินาอายุห้าสิบแปดปี เอาแบ่งไว้พี่สามร้อยคู่แล้วสี่ร้อย เนี่ยเออสามร้อยคู่แล้วสี่ร้อยแล้วก็องค์นี้พี่อุ้มนาง แนวอุ้มนางเนื้อสวยสวยเป็นไงดูเนื้อดิ ขุนแผนอุ้มนาง นี่ดูเนื้อดินะครับดูเนื้อขุนแผนอุ้มนางเนี่ย นะครับเนื้อยังก็หลวงพ่อกลวยนะครับเออมีการลงรักปิดทองอยู่แล้วนะมีร่องรอยการลงรักปิดทองอยู่แล้วพี่ นี่ดูเนื้อเนี่ย นะเมื่อดูเนื้อนี่ โอ้โหไง สุดจริง นะพี่ดูเนื้อนี่ สำหรับองค์นี้นะครับ ไม่จัดไม่ได้นะครับสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับ หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูนะนะครับปู่ทวดปั๊มซ้ำเนี่ย นี่นี่แกะให้พี่ๆได้ดูเลยนะครับนะ test เลยเออ test เลยในปู่ทวดปั๊มซ้ำ โหดูเนื้อดูเนื้อดูผิวพรรณดูร่องรอยการตกแต่งและแทงแบบเป็นธรรมชาตินะครับดูร่องรอยการตกแต่งและแทงแบบเป็นธรรมชาติครับพี่นี่ครับเป็นพิมพ์กลางปั๊มซ้ำสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับนะพิมพ์กลางปั๊มซ้ำแล้วก็องค์นี้พี่แหวกม่านหลวงพ่อกลวย นะครับโอ้โหดูดูเนื้อเนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะแหวกม่านหลังรูปเหมือน แนวแหวกม่าน หลังรูปเหมือนเนี่ยพี่นี่ดูด้านหลังเนี่ยดูคาบนะเมื่อแหวกม่านหลังรูปเหมือนนะครับคือรูปเหมือนแบบนี้นะครับนะซึ่งแสดงถึงความเก่านะครับนะเออซึ่งแสดงถึงความเก่าอยู่แล้วนะครับพี่ดูเนื้อดิ แสดงถึงความเก่าเอาสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับ แล้วก็นี่ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นเอ่อหลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อใหญ่นะครับนะหลวงพ่อใหญ่ อ่าพ่อใหญ่ที่ไหนเอ่ยเออพ่อใหญ่ที่ไหนเอ่ยแนวหลวงพ่อใหญ่ เอาพระได้เขาเรียกพระได้ธรรมชาติแนวนะเออพระได้ธรรมชาติเลี่ยมเดิม สามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับเอาเนื้อสวยๆแบบนี้ไม่น่าพลาดนะครับองค์นี้พี่นะน่าจะเป็นวัดเอ่อวัดห้วยมงคลนะ เนื้อว่าน นะครับน่าจะเป็นวัดห้วยมงคลแต่แต่เนื่องด้วยจากความความแห้งความเก่า นะครับเนื่องด้วยจากความแห้งความเก่าพี่ด้านหลังจะเป็นรูๆ เออด้านหลังจะเป็นรูๆแบบเนี้ย ก็แปลกตาแปลกใจเหมือนกันนะครับไม่เคยเจอเจอ ได้สวยได้เก่าได้ธรรมชาติ สามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นวัดบางปลาพี่นะครับ พระครูแขก วัดบางปลา ปีสองพันห้าร้อยพี่นับปีสองพันห้าร้อยมีเส้นแตกเลยไหม พระครูแขกวัดบางปลาเอาสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับ อองค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อแดงในพี่นะแจกแม่ครัวครับพี่เนื้อบล็อกนี้ก็จะมีเม็ดผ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 ดขึ้นมานี่พี่นะไข่ปลาด้านขอบเหรียญคมสวยชัดลึก นะครับเออคมสวยชัดลึกครับพี่ด้านหลัง นี่พี่ดูฟอนต์ตัวหนังสือดิ เอาสามร้อยคู่ละ สี่ร้อยบาทแนวสามร้อยคู่ละสี่ร้อย แนวสามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็นี่เลยสำหรับองค์นี้นะครับนั่นก็จะเป็น โหดูนางพญาองค์นี้ดิ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยพี่นะครับนางพระยาขอโดดโดดองค์นึงเลยพี่ดูเนื้อนี่นะครับขอโดดองค์นึงองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยขยี้ใจถ้าขนาดนี้พี่กวดร้อยเห็นเนื้อแห้งนับเนื้อแห้งเนื้อเก่าเนื้อมีอายุครับพี่แนวกวดลอยสไตล์นางพระยาพิษณุโลก เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับสมเด็จขาโต๊ะอันนี้จะเป็นของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับสมเด็จขาโต๊ะครับพี่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับด้านหลังก็จะเป็นเม็ดข้าวสารดำ นะครับด้านหลังเป็นเม็ดข้าวสารดำมีอยู่ห้าเม็ด นะครับมีอยู่ห้าเม็ดครับพี่เม็ดข้าวสารดำ สามร้อยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับที่พี่จะสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ